สวัสดีค่ะ วันนี้เรามา ชม นาข้าวช่วยตู่นะคะ วันนี้สุดยอดมากๆเลยนะคะ ใช้ ใช้ทองล้นนะคะ นี่ทองล้นหนึ่งสอบต่อหนึ่งไร่นะคะ นี่สุดยอดมากๆเลยนะคะ หนึ่งสอบต่อหนึ่งไร่สอบสอบใหญ่เล็กไม่ใช่สอบเล็กนะคะ นี่สอบนี้ก็คือสุดยอดมากๆเลยนะคะ ใบเขียว ใบมันใบตั้งตรงเลยนะคะ เนื้อที่ตรงนี้ เนื้อที่ตรงนี้สี่ไร่นะคะค่ะ ค่ะ สุดยอดมากๆเลยนะคะ ปุ๋ยทองล้นของเรานะคะ นี่คือสุดยอดมากๆผู้ช่วยตู่ใส่มากี่ปีแล้วคะเนี่ย สองปีสามปีแล้วนะคะ โอ้โห อันนี้ขนาดน้ำแห้งแล้วนะคะ เนี่ย ไม่มีน้ำใบหนาใบมันใบตั้ง สุดยอดมากๆเลยอ่ะ โอ้โห ปุ๋ยเจซีเรานะคะ ดีทุกตัวชัวร์ทุกสูตรเลยนะคะ ค่ะ
สุดยอดยอดเจอสูตรนี้ผลึกของเราอยู่สูตรนี้
จอยแอนคอนของเรา สุดยอดเลย
เมืองมันเลย
นี่ ยอดมากๆเลยนะคะ
โอ้เขาจะไปใส่ทอดปุ๋ยน้ำมาขนาดนี้ปุ๊บก็
ถ้าใส่ถ้าว่าใส่ก็โอ้ให้คักคนนี้อีกนี่
เราต้องใส่ อย่าไปใส่ทอดปุ๋ยน้ำใส่ให้ก่อน
สุดยอดเลยนะคะ อันนี้เจ้าของนานะคะ
เอาจนได้ บางก่อน
สุดยอด ดูดูสภาพของของของดินนะคะ
ดูหน้าข้างเคียงนี่
นี่ ครับ
ดูหน้าข้างเคียงนี่
เดี๋ยวนะคะ
นี่ก็เคียงน่ะ
ขออนุญาตไปดูนาข้างเคียงก่อนนะคะ
ย่างไปเลยจะบุป้ารถเจ้า
เออ บุเข้าเฮารถติ
มีน้ำไหม
มันเลยก็เข้าเฮาบ่แห้งเลยล่ะ
ขอขอขออนุญาตดูดู
ดูนะครับ
ดูนาข้างเคียงนะคะ
ดู
นี่สุดยอดมากๆเลยนะคะ ประทับช่วยตู่นะคะประประทับใจ ขวัญใจทองล้นนะคะเดอะริทท่านสุดยอดมากเลยนายแน่มากทำให้เกษตรกรของเรายิ้มแฉ่งนะคะ แก้มไม่หุบเลยนะคะ ปากไม่หุบเลยยิ้มแฉ่งมากเลย ปีที่แล้วก็ได้ประมาณเกือบห้าตันนะคะ อันนี้ขออนุญาตค่ะนาข้างเคียงนะคะ นี่กับของเรานะคะ
ได้ได้ละตันกาตีได้ละหมื่นกับสี่หมื่นเอา
โอ
บรุษ
้
สุดยอดมากๆเลย
แต่ว่าเข้ามันกากิโลละสิบหกอยู่แล้วสิบหก
นะคะ โอเคค่ะ
แต่ละหมื่นหก
ก็ฝากไว้ยิ้มแฉ่งเลยนะคะ ยิ้มแฉ่งเลย สุดยอดสุดยอด
ของทองรถเจ้าของทองรถ
โอ้
สุดยอดสุดยอด
สุดยอดสุดยอด มันย้อนแสงช่วยตู่พี่ตู่ต้องมาทางนี้
ครับ
เออ สุดยอดมากๆเล
ครับเจ้าของทองล้นครับ
ย สุดยอด ฝากไปถึงดาริสหน่อยค่ะ ฝากไปถึงดาริสหน่อยค่ะ
โอ้ยอะไร
<laughs> โอเคโอเค
อย่าให้เดลิสมาเห็นอย่าให้เดลิสมาเห็นกับตัวเด้เนาะคืออยู่ผลึก
สุดยอดสุดยอด โอเค
งามได้เข่านี่
ช่วยตู่นะคะ
ครับ
เจะตู่ที่นี่บ้านอะไรคะ
บ้านโคกกองครับ
อ๋อ ตำบล
ตำบลโคกกองอำเภอเมืองสกลนครนี่นะครับ
โอ้ สุด ปีที่แล้วได้กี่ตันคะ
ปีที่แล้ว น่าจะสี่ตันหรือห้าตันประมาณนี้ครับ
สี่ตันห้าตันปีนี้ให้หกตันไปเลยดีไหมคะ
ประมาณห้าตัน น่า น่าจะนั่นแหละครับ
โอเค สุดยอดมาก
อันนี้หน้าคุณแดน
ฝากไว้นะคะนะคะ วันนี้ผู้ร่วมทีม เจ ซี ของเราท่านกฤษณพล
ครับผม
คร
พิษความงามพิษกันเพิ่งรถ
ับ
มาเดี๋ยวผมถ่ายนี่ว่า
สุดยอด อ่ะให้พี่ติ
ข้าวสูงขนาดไหนนี่
ให้พี่ติให้พี่ติด้วย
นี่นี่
สุดยอดมากเลยนะคะ ทองล้นของเรานะคะ ใครที่เข้าโครงการทองรวยทองล้นกับเรานะคะ ผลผลิตสุดยอดมากๆเลยนะคะ สุดยอดมากๆเลยโอเค
แม่เห็นเข้าพุทธมาเข้าปั๊บ
ข้าวสูงเพียงเอวเลยนะ
ค่ะนี่เอาแล้วนะท่าน
ยิ้ม มื่นจะมาแต่เช้ามาสู้
เอาลงอ่ะปิดเลยค่ะ เดี๋ยวมันจะเกินห้านาที